สวัสดีมีความสุขนะคะ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกคน วันนี้พบกับแม่หมอช่อง Tarot Lover อีกแล้วนะคะ แม่หมอจะมาเปิดดวงรายปีให้กับ ชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีมีนสำหรับคนที่เกิด สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนนะคะ เป็น ดวงรายปีสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วก็ สองพันยี่สิบหก นะคะ แม่หมอจะใช้ไพ่ทาโรต์ ทั้งสองสำรับนี้นะคะ เปิดอ่านให้คุณนะคะ ก่อนอื่นเรามารับพลังบวกกันก่อนเลยนะคะ ขออวยพรให้กับชาวราศีมีนที่ผ่านมาพบเจอพบเห็นคลิปของแม่หมอนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีสุขภาพเงิน เติบโตหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางไร้ขีดจำกัดนะคะ มีหน้าที่การงานที่ขยับขยาย มีความสุขในการใช้ชีวิตนะคะ เราจะมาเริ่มกันเลยค่ะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งเนาะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม สิ่งไหนดีก็รับเอานะคะ สิ่งไหนไม่ดีก็วางไว้เนาะ อย่าเก็บไปคิด ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดเจ้าชะตาตัวตนใต้สำรับเนาะ เจ้าชะตาตัวตนใต้สำรับให้ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์องค์ประจำตัวของข้าพเจ้าและขออนุญาตครูครูบาอาจารย์องค์ประจำตัวของผู้ที่ผ่านมาพบเจอพบเห็นคลิปนี้มีสิ่งใดที่ควรรู้ให้ได้รู้มีสิ่งใดที่ควรเห็นให้ได้เห็น ขอให้ออกมาตามหน้าไพ่นะคะ ใต้สำรับมีสิ่งใดบอกกล่าวคุณบ้าง ใต้สำรับ เจ้าชะตาเนาะ เจ้าชะตาตัวตนใต้สำรับเป็นอัศวินถือไม้นะคะ อัศวินถือไม้ คุณจะต้องพุ่งทะยาน ในอาชีพหน้าที่การงานของคุณแอคทีฟมาก เป็นคน มุ่งมั่นตั้งใจที่จะหยิบจะทำ จะสร้างงาน อย่างมีความสุขในการที่จะลงมือทำงานอะไรก็แล้วแต่เนาะ ตั้งมั่นตั้งใจ พุ่งทะยานเลยชีวิตคุณ แอคทีฟเรื่องงานมาก แอคทีฟจริงๆ คุณจะสามารถทำงานได้มากกว่าหนึ่งงานเนาะชาวราศีมีนเนาะ เราจะมาเปิดเจ้าชะตาตัวตนใต้สำรับห้าใบเนาะ ใต้สำรับผ่านไปแล้วแม่หมอก็พูดไปทั่วเลย อันนี้จะเปิดเจ้าชะตา ห้าใบนะคะ ใบแรกเป็นเก้าถ้วย เก้าถ้วยคือคนที่มีความสุขนะคะ เจ้าชะตาราศีมีนเนาะเป็นคนที่มีความสุข เป็นคนที่สุขุมรอบคอบอืมมีความสุขสุขุมรอบคอบใจเย็น เป็นคนใจเย็นสุขุมรอบคอบ ใบต่อไปนะคะ ราชินีถือเหรียญ Queen of Pentacles หยิบจับสิ่งใดเป็นเงินเป็นทองนะคะ ชาวราศีมีน ราชินีถือเหรียญผู้หญิงที่นั่งอยู่บนบัลลังก์เนาะ เงินทองหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางใช่เลย ดวงคุณหยิบจับสิ่งใดเงินทองหลั่งไหลเข้ามา ใบต่อไปนะคะ The Star จ้า ชีวิตของคุณจะเป็นคนที่มีความสุขมาก มีคน รู้จัก เสน่ห์ออร่าในตัวคุณ เปล่งประกายให้ผู้คนได้รู้ได้เห็น เออ เป็นคนที่อยากค้นหาอยากเข้าใกล้ มีความสุขที่อยู่ใกล้ๆคุณ เป็นความออร่า เป็นมีคน เป็นคนที่มีสง่างาม สวยงาม ผิวพรรณดี เนาะ แล้วก็มีความสุขด้วย The Star คือดาวค้างฟ้า ตำแหน่งหน้าที่การงานก็โดดเด่น ไพ่ใบนี้สองไม้เท้านะคะ สองไม้เท้าเป็นการงานที่เติบโตขยับขยายชีวิตคุณจะหยิบจับ งานใดสังคมงานแบบไหน งานออนไลน์งานเอกสารสัญญา ต่างๆ คุณสามารถทำได้มากกว่าหนึ่งช่องทางนะคะเออ สามารถทำได้มากกว่าหนึ่งช่องทางอาชีพของคุณน่ะสามารถสร้างได้หลายช่องทาง ติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับสายงานต่างชาติก็ทำได้นะคะเออบริษัทต่างชาติก็สามารถทำได้ ใบต่อไปนะคะ โอ้โหคุณ เงินหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางแปดเหรียญนะคะ เออ Eight of Pentacles นับแบงค์นับแบงค์ มีกี่แบงค์เนี่ยนับเลย เงินทองหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางหยิบจับสิ่งใดเป็นเงินเป็นทองนะคะ เจ้าชะตาราศีกุม เงินเข้ามาจากช่องทางการเงินการงาน สายงานอาชีพต่างๆ เป็นนักเขียนนักพูด วาจาเป็นทรัพย์ วาทศิลป์ก็ใช่ เออ ชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก นี่เลยนะจ๊ะ เราจะมาเปิดกัน สิบสอง เดือนนะคะ สิบสอง ใบ สิบสอง เดือน เป็นดวงรายเดือนให้กับ ชาวราศีมีนนะคะเออชาวราศีมีน สำหรับคนที่เกิด สิบห้า มีนาถึง สิบสอง เมษายนนะคะเออชาวราศีมีน ดวงรายเดือนนะคะ เราจะมาเปิดเดือนแรกกันเลย เดือนแรกเป็นอย่างไรคะ เดือนแรกมกราของเรานะคะ มกรา มกราเป็นหนึ่งดาบนะคะ หนึ่งดาบ ชัยชนะความสำเร็จความมุ่งมั่นความตั้งใจที่จะ สร้างงาน หรือเรียนต่อเนาะ สร้างงานหรือเรียนต่อ เติบโตขยับขยายนะคะ เออ งานของคุณเติบโตขยับขยาย คุณมุ่งมั่นตั้งใจที่จะลงทุนลงแรงทำสิ่งใดแล้วอ่ะ คุณจะต้องทำให้สำเร็จ นี่ความมั่นใจของคุณเป็นความมั่นใจนะคะ มกรานี่มีความมั่นใจมาก ในสายงานอาชีพในหน้าที่การเรียนต่างๆ เออ ก็คือว่าฉันต้องทำให้สำเร็จ ฉันต้องทำให้สำเร็จชีวิต มกราสวยงามนะคะ กุมภาเป็นอย่างไร สอง ดาบนะคะ สองดาบคุณยังลังเลสงสัยในการที่จะเรียนต่ออีกเหรอ หรือ ในการที่จะ ไปต่อเกี่ยวกับสายงานของตัวเองที่ชอบที่ใช่ เออ งานนี้ฉันชอบ ฉันจะทำได้ไหม งานนี้ฉัน จะลงมือทำได้ไหม ฉันลังเลสงสัยงานคอมงานเอกสารต่างๆ คุณมีความลังเลสงสัย หรือมีงานมากกว่าหนึ่งช่องทางเข้ามาให้คุณคิด หรือมีมีงานโปรเจกต์ใหม่ๆมาสองโปรเจกต์สามโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่มามากมาย ทำให้คุณคิดคุณกังวลว่าจะทำออกมาดีหรือเปล่า มีนาเป็นอย่างไร มีนาเป็น Devil นะจ๊ะ เออ Devil ให้ระวังคำพูด อารมณ์อีโก้ ความ dark ความเทา งานสีเทาสามารถทำได้นะคะ งานสีเทา งานเขาเรียกอะไรล่ะ งานผิดกฎหมาย <laughs> อันนี้ก็คือเหล้าบุหรี่ ผับบาร์คาราโอเกะ เออ หวยออนไลน์อะไรพวกนี้คุณทำได้หมดนะคะ งาน dark dark เทาๆ หรืองานอยู่เบื้องหลัง อืม งานอยู่เบื้องหลัง งานกลางคืน สามารถทำได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าเกี่ยวอีกคอมอีก แบบหนึ่งก็คือให้ระวังคนรอบข้างที่เข้ามาหวังผลประโยชน์ มาหวังปอกลอก มาหวังทำลายชื่อเสียง คนที่ไม่หวังดีคิดร้ายนี่แหละ มันมีสองแง่สองงามนะคะ อันนี้เป็นเดือนมีนานะคะ จะมีสิ่งเหล่านี้เข้ามา ให้ระวังให้ดูให้ดีในการใช้ชีวิตเนาะ เมษาเป็นยังไงคุณ เมษาคุณเป็นเงินเป็นทองนะคะ เมษาการเงินพุ่งพุ่งพุ่งจากอาชีพหน้าที่การงานของคุณนะคะ เมษามีความสุขในการใช้ชีวิต มีความสุขกับครอบครัวเงินทองหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง เมษาเงินเข้ารัวๆ พฤษภาเป็นอย่างไร พฤษภา พฤษภาเป็น Chariot อืม มีเงินเข้ามาแล้ว พฤษภาเนี่ยจะออกรถสักคันไหม จะซื้อรถสักคันไหม จะได้ยวดยานพาหนะมาขับมาขี่ก็ใช่นะคะ แล้วก็จะทำสายงานเกี่ยวกับงานต่างชาติ หรือจะไปต่างประเทศในเดือนพฤษภาก็อาจจะเป็นได้นะคะ หรืออาจจะไปเที่ยวตากอากาศอีกประเทศหนึ่ง ย้ายประเทศไปอีกประเทศหนึ่ง หรืออาจจะได้รถลามาไว้ขับไว้ขี่สักคันหนึ่งก็ใช่นะคะ เนาะ งานเกี่ยวกับต่างชาติก็เด่นดังอยู่ พฤษภาและมิถุนาเป็นอย่างไร มิถุนาเป็นอัศอัศวินถือเหรียญเงินทองหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางเช่นกัน การติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับสายงานต่างชาติต่างภาษานะคะ ช่วงนี้เติบโตเนาะในสายงานที่คุณไปดีลไว้ ไปลงทุนลงแรงโปรเจกต์ต่างๆที่คุณยื่นข้อเสนอไป บัดเนี้ยเขาให้การตอบรับนะคะ มิถุนาการเงินดีด้วย เออ มิถุนานะคะ การเงินโฟ โฟมาตั้งแต่เมษาแล้วนะคะ เออ โฟมาตั้งแต่เมษา ใบต่อไปนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ กรกฎา เจ็ดถ้วยจะมีโอกาสเลือก จะมีโอกาสคัดสรรสิ่งดีๆเข้ามาในตัวเอง เข้ามาในครอบครัว เข้ามาในชีวิต สิ่งดีๆ คุณอาจจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งให้เป็นของขวัญตัวเอง หรือคุณอยากได้สิ่งของต่างๆ ในที่นี้แบบว่าจะมีการช็อปมากขึ้น เออ ถูกอกถูกใจสิ่งนั้นสิ่งนี้มากขึ้น รายจ่ายเกี่ยวกับของสวยของงามก็จะมากขึ้น หรือซื้อของเป็นของรางวัลให้กับตัวเองเนาะ อาจจะมีโบนัสครึ่งปีนะสำหรับคนที่ทำงานเนาะ อาจจะมีโบนัสออกครึ่งปี มิถุนาเนี่ยมีโบนัสออกครึ่งปี แล้วเขาก็อาจจะซื้อของให้ตัวเองเป็นกำไรชีวิตในเดือนกรกฎาเนาะ ต่อไปนะคะ สิงหาเป็นยังไงคุณ โอ้โห สิงหาของคุณเป็นเดอะซันนะคะ สิงหาของคุณเป็นเดอะซัน งานที่เกี่ยวกับเอกสารสัญญางานติดต่อกับต่างชาติต่างภาษา ดีงามมาก คุณอาจจะย้ายประเทศไปอยู่ข้ามประเทศเลยก็ได้นี่ อาจจะได้ติดติดต่อสื่อสารไปอยู่ต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนไปสร้างโลกลากใหม่ หรือไปทำงานอยู่ที่นั่น แล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิตเจ้านายรักเจ้านายเมตตาอะไรก็ใช่นะคะ เดอะซันคือชื่อเสียงเงินทองโชคลาภชีวิตที่เปิดเนาะชีวิตที่เปิดงอกงาม สิงหาดีงามมาก กันยาเป็นยังไงคุณ กันยาเป็นหนึ่งไม้เท้านะคะ พรสวรรค์เรื่องงาน พรสวรรค์เรื่องเรียน คุณอาจจะได้ไปเรียนต่อต่างประเทศก็ได้นะ เออ สำหรับคนที่เรียนเนาะ อาจจะได้ทุนไปเรียนต่อต่างชาติ หรือจะมีคนส่งคุณไปทำงาน เขาเรียกอะไรอะ หรือคุณจะได้ไปทำงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษา อาจจะได้เดินทางไปเนาะ เกี่ยวกับสายงานก็ใช่ เกี่ยวกับการเรียนก็ใช่ เออ งานของคุณสามารถทำได้หลายๆอย่าง หนึ่ง หนึ่งไม้เท้านะคะ พรสวรรค์เรื่องเรียน พรสวรรค์เรื่องงาน ตุลาเป็นยังไงคุณ ตุลาคุณเป็น Temperance ชัดมากเลยนะคะ คุณจะได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายถ่ายเท อาจจะได้ย้ายถิ่นฐานย้ายบ้าน เออ ย้ายบ้านย้ายเมืองเนาะ มีไพ่ต่างชาติหลายใบเนาะ มี The Sun มี Chariot เนาะ ไพ่ต่างชาติ มีไพ่หลายใบ อาจจะได้ไปเติบโตต่างถิ่นต่างแดน คุณจะต้องเปลี่ยนงาน เปลี่ยนถ่ายพลังงาน เปลี่ยนโปรเจกต์ต่างๆ เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีชีวิตคุณนะคะ เออ เปลี่ยนแปลงชีวิต พลิกฟื้นเลยล่ะ พลิกฟื้นเลย พลิกประเทศ ข้ามประเทศไปเลยก็มีนะ อันนี้บอกได้อย่างนี้เนาะ ใบต่อไปนะคะ พฤศจิกายนของคุณ โอ้โห คุณ สองไม้เท้านะคะ เนี่ยอาจจะมีการเดินทาง อืม ไปต่างถิ่นต่างแดนไปศึกษาต่อ ไปทำงานต่างชาติ เออ หรือคุณทำงานเกี่ยวกับต่างชาติเป็นครีเอเตอร์ เป็นเกี่ยวกับช่องแพลตฟอร์มต่างๆ ก็สามารถเติบโตขยับขยาย มีรายได้เข้ามานะคะ เออ แพลตฟอร์มต่างๆ ในสายงานของเราอ่ะ ในช่องแดงนี่ก็ใช่ ช่องฟ้าก็ใช่ เออ มันมีสายงานครีเอเตอร์ งานเกี่ยวกับติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับต่างชาติก็สามารถทำได้หลายๆช่องทางนะคะ นี่เลยจ้ะ ธันวาเป็นยังไงคุณ ธันวา โอ้โห คุณ ธันวาของคุณเป็นการเฉลิมฉลองนะคะ เป็นความสุข เป็นการจะได้รับโบนัสอีกรอบหนึ่ง เออ รับโบนัสอีกรอบหนึ่งสำหรับธันวานะคะ เป็นการได้รับความสุข รับโอกาส รับโบนัส รับสิ่งดีๆ มีความสุข มีครอบครัวที่ดี จะมีการแต่งงานก็ใช่เนาะ แต่งงานเข้าอกเข้าใจกัน นี่ก็ใช่ เฉลิมฉลองให้ หรืออาจจะได้ของขวัญ ของฝาก ของกำนัลจากคนที่คุณรักเนาะ ก็ใช่นะคะ เป็นยังไงคะ รายเดือน สิบสอง เดือนของเราออกมาแล้ว โชติช่วงชัชวาลมี The Sun เห็นไหมคะ มี Chariot มี ราชินีถือเหรียญ แล้วมี Temperance มีสองไม้เท้าในสังคมโลกเนาะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนประเทศไปเลยเนี่ย ดูได้แบบนี้เนาะ อันนี้ก็แล้วแต่เฉพาะบุคคลเนาะ มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะเออ อันนี้เดี๋ยวแม่หมอจะมาเปิดไพ่อีกสำรับหนึ่งให้นะคะ ว่าอีกสำรับหนึ่งจะมีสิ่งใดบอกกล่าวเล่าเรื่องคุณบ้าง เป็นแม่หมอจะเปิด อย่างละสามใบนะคะ เป็นการงาน การเงิน ความรัก ให้กับ ชาวราศีมีนอีกรอบหนึ่งเนาะ เน้นไปเลยว่ามีสิ่งใดบอกกล่าวกัน โอ้โชคโชค การเงินการงานความรักเนาะ เราจะมาเปิดกันอย่างละสามใบ มีสิ่งใดบอกกล่าวเล่าเรื่องขอให้ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ การงานของชาวราศีมีนเป็นอย่างไร ใบแรกนะคะ การงานของคุณเป็น Hierophant นะจ๊ะ มากับสติปัญญาความรู้ มากับเซนส์สัญชาตญาณการตื่นรู้เลย ชาวราศีมีน มากับไพ่พระเลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทิศเปิดทางให้คุณเกี่ยวกับอาชีพหน้าที่การงานนะคะ เซนส์สัญชาตญาณการตื่นรู้ ความรู้ความสามารถของคุณได้เอาออกมาใช้นะคะ ได้เอาออกมาใช้อย่าง ถูกต้อง ใบต่อไปนะคะ การงานของคุณเติบโตขยับขยายแล้วก็มีความสุขดี มีความสุขดี มีความอ่อนโยนต่อพี่น้องวงศาคณาญาติ หรือลูกน้องบริวารรักใคร่ช่วยเหลืออุปถัมภ์นี่เลยนะคะ เกี่ยวกับสายงานของคุณเติบโตอย่างมีความสุข ใบต่อไป เนี่ย คุณอย่าได้ลังเลสงสัยเลย ลงทุนลงแรงอะไรไป ผลสำเร็จรอคุณอยู่นะคะ เจ็ดดาบ อืม เจ็ดดาบเป็นความลึกลับซับซ้อนในหน้าที่การงานในการใช้สติปัญญาความรู้ของคุณ เชื่อเถอะคุณน่ะ เอาอยู่กับทุกปัญหา เอาอยู่กับหน้าที่การงานประสบความสำเร็จทั้งหมด เพียงแต่คุณน่ะต้องรู้จัก หลบหลีก เขาเรียกอะไรอะ ซิกแซกเนาะในการทำงาน การจะใช้คนไหว้วานคนต้องมีศีลบุญมีศีลน้ำใจ ใช้คนด้วยวาทศิลป์คำพูดคำจาคำเยินยอ หรือ อ่อนโยนกับเขาเนาะเออ แล้วก็สินน้ำใจหมายถึงว่าก็จะมีของ กำนันมาฝากบ้างสำหรับจะใช้ไหว้วานคนเกี่ยวกับเรื่องงานเนาะ เออมีสินน้ำใจ มีโปรเจกต์อะไรหยิบยื่นให้กันและกันนี่แหละ การงานของคุณขยับขยายนะคะ สวยงามนะคะ การงานสวยงาม การงานผ่านไปแล้วสำหรับ ชาวราศีมีน การงานผ่านไปแล้วมาดูการเงินนะคะ การเงินของชาวราศีมีนเป็นอย่างไรบ้าง ขอให้ออกมาอย่างแม่นยำ การเงินใบแรก การเงินของคุณพุ่งทะยานไปเลย การเงินของคุณ มากับอัศวิน ถือดาบ คุณมุ่งมั่นตั้งใจที่จะลงทุนลงแรงทำอะไรไปแล้วอ่ะ มันจะเติบโตขยับขยายนะคะ มันจะเติบโตขยับขยาย เงินทองมาจากงานนะคะ ล้วนๆ นี่เลยจ้ะ เงินทองหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง ไพ่ใบนี้เป็นเจ็ดถ้วยนะจ๊ะ เงินทองของคุณมาจาก มาจากการเปิดร้าน มาจากการได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆ มาจากลูกค้าบริวารมากมายที่ถูกถูกถูกอกถูกใจ สินค้าของคุณ เออ มากับสินค้าของคุณ โปรเจกต์ของคุณที่คุณลงไปหว่านแรงหว่านงานไว้เนาะ มันก็ออกดอกออกผล ผลกำไรมาให้คุณนะคะ ใบต่อไปนะคะ นี่เลยจ้ะ การเงินของคุณจะได้หยอดกระปุกนะจ๊ะ เออ การงานของคุณจะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทาง แล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะ คุณรู้ค่าของเงินอ่ะ เงินก็รักคุณ คุณก็รักเงิน เงินจะหลั่งไหลเข้ามา คุณให้ความอ่อนโยนต่อเงิน เงินก็จะอยู่กับคุณ เข้าใจเนาะ หมายถึงรู้คุณค่าของเงิน เงินก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ ทุกทิศทุกทางเช่นกันเนาะ การเงินของคุณก็ดีนะคะ ได้เก็บหอมรอมริบ ได้หยอดกระปุก ได้ซื้อได้หาของที่รักของที่ชอบ นี่ ได้ซื้อได้หาของที่รักของที่ชอบ มาจากหน้าที่การงานการเงินทั้งนั้นเลยนะคะ ของคุณน่ะหลั่งไหลเข้ามา ไม่ใช่โชคลาภลอยนะคะ ไม่ใช่โชคลาภลอย เดี๋ยวเราจะมาเปิด ความรักสำหรับชาวราศีมีน เป็นอย่างไรบ้าง ขอให้ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ความรักของคุณใบแรก ความรักของคุณเป็นสามไม้เท้านะคะ สามไม้เท้า ความรักของคุณขยับขยายดี เติบโตงอกงาม มีความสุข เออ มีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน ความรักของคุณนะคะ ใบต่อไปนะคะ มากับสี่เหรียญ ความเข้าอกเข้าใจกันของคุณทำให้เงินทองของคุณหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางเช่นกัน เป็นความรักความเข้าใจนี่ เป็นความรักความเข้าใจซึ่งกันและกัน เป็นความอบอุ่น เป็นความอ่อนโยน เป็นความเห็นค่า เป็นคนรู้ค่าความรัก เออ รู้ค่าความรัก ให้ความสำคัญต่อความรัก ใบต่อไปนะคะ มากับ The River เลย คุณรักเขาเขารักคุณ เออ คุณรักเขาเขารักคุณ คุณจะได้รับความรัก จากคู่รัก จากคนรอบข้าง จากคนทั่วๆไป แล้วคุณก็มีความรักความอ่อนโยน ให้กับคนทั่วๆไปและคนที่คุณรักเช่นกัน อืม เป็นความรักที่เติมเต็มซึ่งกันและกัน แต่ขอบอกไว้เลยนะคะ อืม ขี้หึงมาก ขี้หึงนะคะ สำหรับคนที่ เราหึงเขา เขาหึงเรา ไปไหนจากกันไม่ได้ หนีกันไม่ได้ ตามติดเป็นอะไรเลย เนาะ รับตากันไม่ค่อยได้ ชอบเช็ค ชอบจิก ชอบ อะไรอะจิก หมายถึงอะ ไม่ค่อยไว้ใจซึ่งกันและกันอะเออ หึงหวงกันไพ่ใบนี้นะคะ สำหรับคนที่มีคู่ก็จะมีความหึงหวงซึ่งกันและกัน แล้วก็ รู้ค่าของกันและกัน ให้ค่าของกันและกัน มีความรักให้กันอย่างดี มีความสุขเนาะ สำหรับคนที่ ยังโสดอยู่ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาหาคุณมากกว่าหนึ่งคนเนาะ มา มาหาในที่นี้คุณเลือกไม่ถูกใช่ไหม สำหรับคนโสดว่าคุณจะเลือกใครดี คนหนึ่งมีตังค์ คนหนึ่งมีงานดีอะไรประมาณนี้ คุณจะชอบคนไหน หน้าตาดีทั้งคู่ แต่คุณจะตัดสินใจลงเอยกับใครอยู่ที่ตัวคุณเลยนะคะ จะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคน สำหรับคนที่มีคู่เลือกเอานะคะ ว่าจะถูกอกถูกใจคนไหน จะลงเอยกับใคร อืม เขารักคุณมากด้วยทั้งสองคนเนี้ย เขาทั้งสองคนเนี้ย รักคุณมากทั้งคู่ คุณก็ถูกใจเขาทั้งคู่เช่นกัน แต่คุณจะลังเลสงสัยใช่ไหมว่าจะเลือกใครดีสำหรับคนที่ไม่มีคู่นะคะ เออ ศึกษาดูใจกันให้ดีนะคะ ว่าจะเลือกใครดี สำหรับคนที่ไม่มีคู่ สำหรับคนที่มีคู่แล้วก็หึงหวงกันมากมายอยู่นะ ตอนนี้เห็นค่ากัน เออ เอา ขอบคุณนะคะที่มีโอกาสมาอ่านไพ่ให้ฟังหากมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องหรือล่วงเกินผู้ใดแม่หมอก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ